สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม miniworldroyale ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดสอนวิธีการออกจากแคนทำยังไง วิธีชุบชีวิตเพื่อนในโหมดโดดร่มทำยังไง อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่กิจกรรมครับ มาที่ระบบ แล้วก็มาที่รหัสแรกของรางวัลให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
อ่าสำหรับวิธีการออกจากแคนทำยังไงใช่ไหมครับผมให้เราเข้าไปที่แคนของเราได้เลยครับ จากนั้นให้เรามาที่สมาชิกครับ แล้วก็เลื่อนหาชื่อของเรานะครับผมนี่เลยนะครับ กดติ๊กเข้าไป แล้วก็จะมีคำสั่งออกจากแคนเนาะกดเข้าได้เลยครับ อ่าก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับผมหากออกจากแคนโดยสมัครใจ จะไม่สามารถเข้าร่วมแคนอื่นได้ภายในแปดชั่วโมงนะครับอ่าหลังจากที่เราออกจากแคนนะครับผมเราต้องรอแปดชั่วโมงก่อนเนาะเราถึงจะเข้าร่วมแคนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ากดยืนยันได้เลยนะครับใครที่จะออกจากแคนเนาะสำหรับวิธีการออกจากแคนก็มีประมาณนี้ครับผมอ่าโอเคครับพอเพื่อนเราตุยนะผมให้เรามาหาร้านค้าและว่าเทวดาเนาะแบบนี้เลยนะครับให้เรากดไปที่แลกเปลี่ยนครับจากนั้นเรียกเพื่อนร่วมทีมกลับมาตรงนี้เห็นไหมครับที่ใช้หนึ่งดาวเนาะตรงนี้กดได้เลยครับอ่านี่ก็จะคือการชุบชีวิตของเพื่อนร่วมทีมเรานั่นเองนะทุกคนนะอ่าตามนี้เลยนะครับผมง่ายๆเนาะแค่เรามาหาร้านค้าเทวดาตรงนี้เนาะกดแลกเปลี่ยนแล้วก็กดเรียกเพื่อนร่วมทีมกลับมานะครับผมจะใช้ดาวเนาะตรงนี้นะครับอ่าวิธีการชุบชีวิตเพื่อนอ่าในโหมดโดดร่มก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมลองมาเล่นดูเนาะใครที่ชื่นชอบโหมดอ่าโดดร่มนะทุกคนนะเอาชีวิตรอดเนาะไปครับผมลุยต่อครับเกมดีมีภาษาไทยนะครับผมเล่นเพลินๆนะเกมนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมแนว Mini World Royale ก็ลองมาเล่นดูนะครับผม
อ่า เหลือแปดคนสุดท้ายนะครับทุกคน อ่า หมอกใกล้เข้ามาแล้วนะ โอเค มาครับ ทีมผมเหลืออยู่สามคนนะตอนนี้เนาะ อ่า หมายเลขสามน่าจะออกจากเกมนะทุกคนนะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้เนาะ เห็นไหม ขาดการเชื่อมต่อนะ แปลว่าออกจากเกมนะครับ ลุยต่อครับผม เราต้องเข้าไปวงเนาะ เหลือห้าคนสุดท้ายครับผม อ่า ทีมผมเหลืออยู่สองคนนะ เหลือผมกับหมายเลขสี่เนาะ เดี๋ยววิ่งเข้าวงก่อน เดี๋ยวตุย อยู่กลางวงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวที่หลบก่อนครับ ผมว่าโหมดนี้มันเล่นยากกว่าโหมด อ่า ห้า วี เอส ห้า นะทุกคนนะ เฮ้ย ใครวะอยู่ข้างบน โอ้ยไม่โดนวะ ผมก็เป็นมือใหม่นะทุกคนนะ ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เหมือนกันนะครับ เหลือหกคนครับ โอ้ไม่โดนครับ เข้าไปชาร์จแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  โอ้โห ตุยครับ จบนับสาม โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ